สวัสดีครับ ผมชื่อนายจักรพัฒน์แก้วกระเพชร ชื่อเล่นชื่อเหรียญ ผมนั้นเป็นหนึ่งในสมาชิกของวงดนตรีไทย โรงเรียนเบญจมราชูทิศ สาเหตุที่ผมเข้าร่วมวงดนตรีไทยโรงเรียนเบญจมราชูทิศนั้น เพื่อนๆและคนอื่นๆอาจจะคิดว่าเพราะผมรักในดนตรีไทย หรือผมสนใจดนตรีไทย แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลเลยครับ นั่นเป็นเพราะในช่วงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ผมเลือกที่จะเข้าชุมนุมดนตรีไทย และได้มีรุ่นพี่คนหนึ่งชวนผมเข้าร่วมวง ด้วยความที่ผมนั้นมีความสามารถด้านดนตรีไทยอยู่เล็กน้อย ผมจึงตัดสินใจตอบตกลงและเข้าร่วมวงไปครับ แต่ผมที่ไม่ได้รักและสนใจในดนตรีไทยเลย ก็เล่นดนตรีไทยแค่พอผ่านๆ หรือเล่นไปแค่พอเล่นได้เท่านั้นแหละครับ ไม่ได้สนใจที่จะพัฒนาฝีมือ ไม่ได้สนใจที่จะทำตัวเองให้ดีขึ้น แต่ความคิดนั้นของผมก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อผมได้เจอกับรุ่นพี่คนหนึ่ง เขานั้นสามารถเล่นดนตรีไทยได้ไพเราะมาก และเขาสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองรักนำไปต่อยอดให้ดีขึ้นได้เรื่อยๆ นั่นจึงทำให้ผมนั้นอยากที่จะเปลี่ยนความคิดของตนเอง เขาคนนั้นคือนายวงศ์วรชาติวงศ์พิทักษ์หรือพี่ท็อปนั่นเองครับ ได้เจอกันครั้งแรกในตอนที่ผมเข้าร่วมวงดนตรีไทย เขานั้นเป็นรุ่นพี่ในวง พี่ท็อปนั้นเป็นคนที่รักดนตรีไทย ทุ่มเทให้กับดนตรีไทยเป็นอย่างมาก เขาเริ่มศึกษาดนตรีไทยตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ด้วยการศึกษาด้วยตนเองทั้งหมด เพราะในตอนนั้น เขานั้นไม่มีครูที่มาสอนเฉพาะทางและเครื่องดนตรีให้ได้เล่น เขาจึงไม่สามารถทำที่นี้ได้เต็มที่ แต่เมื่อเขาได้เข้าสู่ชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศ เขาก็ได้ตัดสินใจที่จะเข้าร่วมชุมนุมดนตรีไทย เพื่อที่จะมาเปิดโอกาสให้ตนเอง ได้เข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมทุกๆปี และเขานั้นได้สร้างผลงานให้กับโรงเรียนและวงดนตรีไทย นั่นก็คือเขานั้นได้เข้าไปถึงระดับชาติในการเดี่ยวระนาดทุ้มในปีพุทธศักราช 2560 ซึ่งตอนนั้นเขานั้นอยู่แค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เท่านั้นเอง แต่ทั้งนี้ด้วยความการดูแลการอนุเคราะห์ของนายอภิรักษ์ศิรินาโพหรือครูเกอร์นั่นเอง จึงทำให้เขาได้มาถึงจุดนี้ครับ เขานั้นสามารถแข่งขันระดับชาติได้เหรียญทอง 3 ปีซ้อน และอีกผลงานหนึ่งที่ผมนั้นชอบในตัวพี่ท็อปนั้น คือเขานั้นสามารถทำดนตรีไทยร่วมสมัยได้ คือการนำดนตรีไทยมาเล่นเพลงสากลเพื่อให้เด็กวัยรุ่นสมัยนี้สามารถเข้าถึงดนตรีไทยได้ง่ายยิ่งขึ้น และชอบแนวคิดความมุ่งมั่นในการที่จะเป็นศิลปินของเขา คือการที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ควรทำด้วยความรักในสิ่งนั้นๆ ศึกษาพยายามต่อยอดให้มันดีขึ้น เพราะงั้นพี่ท็อปจึงเป็นแรงบันดาลใจของผม และเป็นไอดอลในการเล่นดนตรีของผมครับ ขอบคุณครับ